สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ No Name มารีวิวรถ คุณชายอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Mercedes-Benz S-Class นะครับ ตัวนี้เป็น S350 นะครับ W220 นะครับ ตัวรถจริงๆอ่ะเป็นรถ S280 นะครับ แต่เจ้าของมีการวางเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์นะครับ ให้เป็น S350 ออปชั่นครบท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่ดูแลดีมากนะครับ มีประวัติการเปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าพูดถึง S-Class อย่างที่ผมรีวิวหลาย ๆ ครั้งนะครับ เป็นรถที่ให้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วค่อนข้างสบายมากเลย คันนี้นะครับ จริง ๆ ตัวรถปีเป็นปี 04 ผมว่ารถตัวปกติก็นิ่มอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเครื่องใหญ่ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนโช้คนะครับ ใหม่แล้ว แล้วก็มีการใส่ล้อแต่งด้วย เป็นล้อคาริสันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ W220 เนี่ยทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี 98 ถึงประมาณ 2005 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 04 นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้ว แล้วก็เป็นตัว S350 นะครับ ซึ่งออปชันค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง V6 3,700 cc นะครับ0ถึง100เขาเคลมไว้ประมาณ 9 วินะครับ 8.9 วิ ลองดูนะครับ ว่าเวลาเหยียบแล้วเป็นยังไงนะครับ โอ้ เหยียบแล้วมาเลยครับ โอ้โห ถนนมันไม่ค่อยมีให้เหยียบนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองให้ดูต่อนะครับ ก็คือการขึ้นลูกระนาดครับ ตอนนี้นะ ผมปรับเป็นโหมดธรรมดานะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นล้อขอบ 19 ด้วย มันอาจจะแข็งกว่ารถปกตินิดนึง แต่เนื่องด้วยว่าช่วงล่างถุงลมที่ดีนะครับ มันก็แทบจะไม่รู้สึกเลย ผมปรับโหมดนะครับ ถุงลมเนี่ยจะมี 3 โหมดนะครับ โหมดธรรมดา ตัวนี้จะเป็นสปอร์ต1นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นลูกระนาดดู แต่ความรู้สึกพอโหมดสปอร์ตอะพอเรากดหนึ่งนะครับ โช้คจะค่อนข้าง firm ขึ้น ลงปุ๊บเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าแข็งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็น character ของ Mercedes-Benz S-Class อยู่แล้วนะครับ เขาจะให้ความนิ่มนวลนะครับ แต่ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีบางวันที่เอาไว้ซิ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบให้ดูอีกทีนึงนะครับ ในโหมดของสปอร์ตหนึ่งนะครับ ถนนโล่งแล้วครับ โอเค ลองเหยียบ อันนี้เราเปิดสปอร์ตหนึ่งนะครับ เสียงเครื่อง V6 ครับ โอ้โห ดึงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ โช้คเนี่ย พอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย เราเปิดสปอร์ต2อีกทีให้ดูนะครับ ความรู้สึกเนี่ย จะ firm ขึ้นอีกนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดสปอร์ต2นะ ผมรู้สึกว่า ลดเวลา ความรู้สึกนะครับ แข็งขึ้น โอ้แต่เหยียบมันมากนะครับ อยากมีถนนยาวๆให้ลองนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับเป็นรถนำเข้ามาด้วยนะครับตัวไมล์เนี่ย มีถึง260เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนชอบความเร็วเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ที่9วินะครับอยากมีถนนให้ลองเดี๋ยวไปดูสเปคกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไหวเลยนะครับ โอ้โห เบรกก็ดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ โอเคครับ มาดูสเปคของ Mercedes-Benz S-Class S350 คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2012 นะครับ ตัวรุ่นปีเป็น 04 นะครับ แต่มีการนำเข้ามาจดประกอบปี 2012 นะครับ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ แต่งใหม่ทั้งคันเป็นรถ ของเพื่อนผมเองนะครับนำเข้ามานะครับ อย่างแรกก็คือเขามีการลงเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเป็นเครื่อง S350 นะครับ พร้อมเกียร์เลยนะครับ ยกแพหมดเลย S350 จะเป็นเครื่อง V6 นะครับ เป็นตัวใหญ่สุดรองจาก S500 แล้ว ให้แรงม้าประมาณ 245 แรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เครื่อง V6 คันนี้เหยียบมาเร็วแบบที่ผมรีวิวเลยนะครับ แล้วก็ออปชันตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้ คันนี้นะครับมีประวัติ service ครบนะครับ มีบิลให้หมดเลยนะครับ ช่วงล่างท่อถุงลมนะครับ ประตูเนี่ยเราซ่อมมาหมดแล้วนะครับครับ มาดูสภาพและสเปคนะครับ ไฟดวงหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเขามีการเปลี่ยนใหม่เป็นทรงนี้เรียบร้อยนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ พร้อมกับดาวจมนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะสีคันนี้โดยรวมสีสวยนะครับ กันชนหน้ามีเล็กน้อยนะครับ แต่ผมยังไม่เก็บนะ ผมแจ้งตรงๆว่า เพราะผมว่าสีอ่ะมันถูกทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็สีมันยังสวยอยู่เลยนะครับ มีกันชนหน้าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ล้อนะครับ คันนี้นะครับ ช่วงล่างถุงลมนะครับ มีการซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบิลนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ตัวนี้มีเปลี่ยนล้อคาริสันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าราคานะครับ มือหนึ่งก็แสนกว่าบาทนะ ล้อชุดนี้นะครับ เป็นล้อขอบ 19 นะ 245 40 ZR19 แต่ยังมีความนุ่มนวลอยู่เลยนะครับ คือนุ่มมากถุงลมเนี่ยใช้ได้ปกติเลยนะครับส่องให้ดู นะครับ service เนี่ยเขามีเบิกอะไหล่ให้รถคันนี้มีอะไหล่แถมให้อีกนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันมาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็น V6 นะครับ 3,700 ซีซีนะครับ เครื่องใหญ่เลยเครื่อง V เนี่ยผมบอกแล้วเหยียบเป็นมานะครับแรงใช้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้นะครับมีการ service เบื้องต้นมาแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาเปลี่ยนหมดแล้วนะครับท่อพวกเนี้ย นะครับ เอาง่ายๆคือรถ body ไม่มีชนหนักนะครับ เขาทำไว้ใช้เองนะฮะคือจริงๆถ้ามาทำตอนนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็ราคาเหยียบแสนแล้วนะเพราะมันหายากนะครับ เนี่ยคานหน้าเดิมๆนะครับ รถ body สวยนะครับไม่ได้มีชนหนักเลย นะครับ ล้อนะครับที่ผมบอกนะเป็นล้อคาร์ดิสันนะครับสีโดยรวมถือว่าดีไม่ต้องเก็บแล้วนะครับมีชิ้นกันชนหน้านิดหน่อยนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะ คันนี้นะครับ เจ้าของเขาเก็บรายละเอียดดีนะครับอย่างเช่นประตูดูดนะครับซ่อมมาหมดแล้วทั้ง4บานนะครับจะค่อนข้างเนี่ยประตูเนี้ยดูง่ายๆครับเขาเรียกว่ากันเลยนะครับดู ประตูจะค่อนข้างแข็งและหนึบนะครับเขาเปลี่ยนกันเลยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลมาถึงนะครับ เนี่ยประตูนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย เปิดปุ๊บเนี่ย คนเจ้าของเก่าเขาค่อนข้างชอบแต่งรถนะครับจะเลยดูแลเป็นพิเศษ นะครับเนี่ยประตูดูดใช้ได้ปกตินะครับ สีโดยรวมถือว่าดีนะครับ โอเคมาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเห็น S350 นะครับท่อเนี่ยเขามีเปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะครับพักกลางจากคานิสันนะครับ แท้นะครับ ท่อก็หลายหมื่นแล้วนะครับชุดท่ออย่างเดียวเนี่ย ตรงผมว่าแต่งตรงยุคดีกว่ายุคเขา เล่นรถแบบนี้ แต่งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูข้างในกันนะครับ ข้างหลังเปิดมานะครับพอดีอันนี้ตกลงมาข้างล่างแล้วนะฮะดูคล้ายเดียวฮะเดิมๆนะครับ ชุดทุกอย่างยังมีอยู่แล้วนะครับรถเนี่ยอย่างเงี้ยเล็กเดิมๆนะครับเนี่ย ทุกอย่างเดิมๆอยู่เลยนะครับ เดิมๆจะเป็นลายแบบนี้นะครับ นี่ครับข้างๆเดิมๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ หลังเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับข้างในสวยขนาดไหนครับ ครับเรามาดูภายในของ S-Class นะครับ คันนี้โดยรวมถือว่าสะอาดสวยเลยนะครับ เบาะสวยเลย เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนนะครับกุญแจอยู่นี่นะ ไมล์140,000กว่านะครับ โอเค มาดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อย่างที่ผมบอกคันนี้นะครับเขาค่อนข้างดูแลมาเนี่ย กันเลยพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ เนี่ยของใหม่ละ นะครับ ประตูดูดหมดนะครับพลาสติกส่วนใหญ่ใช้ได้ปกตินะครับ เบาะเมม3ระดับนะครับ กระจก สามารถปรับได้นะครับ พับได้ด้วยนะครับ โอเค เนี่ยปรับได้ปกติเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ปรับได้นะ พวงมาลัยนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ พวงมาลัยทำให้ใหม่แล้วนะครับ หน้าจอปกตินะครับ ใช้ได้ นะจริงๆ option ก็จะค่อนข้างเยอะอันนี้ไฟ auto แล้วนะครับ นะโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวหมุนตรงนี้นะ หมุน reset ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะบางคันสปริงไปหมดแล้วนะครับ มันหาซื้อไม่ได้จริงๆ นะครับแอร์ช่องแอร์ก็มีอันนี้อันเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรา โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ดูเบาะนะครับ เบาะข้างหน้าสวยเลยนะครับ นี่เก๊นะครับ เปิดได้ปกติเลยนะครับ ครับเขาก็มีการเปลี่ยนเก๊ะพวกนี้มานะครับเพราะ option จะไม่เหมือนกับตัวในไทยนะครับนี่ นะครับ ก็ที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขาตัว option ของเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed นะครับ ก็สามารถเลือกลงมาแล้วก็หมุนตรงนี้ได้นะครับ บวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ C กับ S ก็ใช้ได้ปกตินะครับ จอนะครับ อันนี้เป็นจอเดิมของโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย โช้คจะมี2ระดับนะครับเนี่ยโช้คระดับแรก นะครับ Airmatic Sport นะครับ พอระดับที่2นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย โช้คลดสูงขึ้นแล้วนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ อันนี้แข็งขึ้น อันนี้จะเป็นความสูงนะครับ เนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งนะครับจะใช้เวลา นะฮะ อันนี้ park sensor นะครับ โอเค โดยรวมคันนี้ถือว่าจริงๆถือว่าสวยพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังให้ดูนะครับ มานั่งข้างหลังนะครับ อันนี้ผม ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลื่อนตำแหน่งที่ผมขับนะครับผมขาค่อนข้างยาวเนาะคุณดูขานะครับนี่ผมนั่งหลังชิดแล้วนะครับขาเรือเยอะมาก S Class W220 เนี่ยผมอย่างที่ผมเคยบอกว่าจริงๆความสบายผมว่า พื้นที่ support เบาะนะครับนุ่มสบายกว่าตัวซีรีส์ 7ในรุ่นเดียวกันนะครับตัวนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเต็มเลยนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับเป็นตัว Long Wheelbase นะครับ ทุกอย่างภายในโดยรวมถือว่าสวยอยู่เลยนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีม่านนะครับ ม่านยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เจ้าของเขา เป็นเพื่อนผมเองนะครับ เขาดูค่อนข้างดูแลนะครับดูแลอย่างดีเลย มีอะไรอะไรเปลี่ยนหมดนะครับดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ ผมว่ารถ10 กว่าปีแล้วนะครับทุกอย่างยังสวยงามอยู่นะครับข้างหลัง สวยอยู่เลยนะครับ นี่ ที่รองนะครับก็ยังนุ่มนุ่มอยู่สี เบาะทุกอย่างเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ปรับข้างหน้าเนาะ เราปรับนะครับ ก็สามารถปรับข้างหน้าได้ นะครับปรับไปข้างหน้าได้ เพื่อที่นั่งที่สบายของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวครับว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ ได้เห็นสภาพและสเปคของ Mercedes-Benz S-Class นะครับ เป็น S-Class W220 นะครับ รถตัวนี้นะครับ ตัวรุ่นเป็น Minor Change ปี 04 นะครับ แต่เป็นรถนำเข้านะครับ เข้ามาปี 2012 รถคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแล้วก็ตกแต่งเอารถทั้งคันของ S350 นะครับ เครื่องเกียร์เนี่ยมาเปลี่ยนในตัวนี้หมดเลยนะครับ ภายในด้วยนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกตัวปรับโช้คทุกอย่างเนี่ย จอเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือน S280 ทั่วไปแล้ว เอาง่ายๆคือคันนี้คือ S350 สเปคนอกเลยนะครับ0ถึง100 เคลมไว้ที่ 9 วิรถ 245 แรงม้านะครับ ผมบอกเลยว่าหายาก ผมมีรถแท้ๆของมันจริงๆ ผมว่าเมื่อก่อนคงแพงมากนะครับ เท่าที่ผมรู้น่าจะเกิน 7 ล้านนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณสามารถได้รถที่ service ครบนะครับ ใช้คำนี้ มีรถคันนี้มีการเปลี่ยนถุงลมนะครับ เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ประตูนะครับ แล้วก็ประตูดูดเนี่ยซ่อมมาหมดแล้วนะครับ มีบิลนะครับ วันนี้เนี่ยราคา 499,000 บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาที่ 061-745-6222 นะครับ 081-908-2026 นะครับ หรือ QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือเจอกันที่ Website I KNOW Name ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูรถได้ ใครสนใจคันนี้ก็รีบนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ เรามีของแถมอีกเยอะนะครับ เรามีเครื่องเดิมให้ด้วย รายละเอียดของแถมเนี่ยเดี๋ยวตามในคลิปได้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ No Name ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย